สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้องการบอกอะไรกับคนวันจันทร์ผ่านไพ่ชุดนี้นะคะ วันนี้เราจะทำการสุ่มไพ่3ใบ ใบที่1ค่ะไพ่เทพพระอาทิตย์ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณฝากบอกว่า ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้พบความโชคดีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา อำนาจวาสนา การงานดี โชคลาภมีนะคะ แล้วก็ดวงของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะสำหรับคนวันจันทร์ พระพายค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรอบด้านของคุณ ช่วงนี้พยายามควบคุมเรื่องอารมณ์และความคิดให้ได้ คุณอาจจะคิดเยอะ หรือคุณอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ขอให้คุณได้รับฟังข้อมูลข่าวสารในด้านดีๆไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงลมกำลังจะเปลี่ยนทิศทางเป็นทางที่ดีแล้วค่ะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาอะไรไว้ก็จะสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่หรืออาจจะมีการออกรถใหม่ซื้อรถใหม่ หรือความคิดของคุณกำลังอยากได้อะไรใหม่ๆ อยากได้สิ่งดีๆอะไรให้กับตัวเองไหมคะ คุณจะได้ค่ะ อ่ะไพ่เทพพระจันทร์นะคะ ก็บ่งบอกเทพธิดาพระจันทร์เนี่ยก็บ่งบอกปีเถาะก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ เป็นคนที่คิดไปก่อนนะคะกระต่ายตื่นตูมอารมณ์ประมาณว่าบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเป็นขี้คนขี้กลัวขี้ระแวงคิดมากนะคะ แต่สิ่งบอกว่าอย่าไปคิดมากใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อะไรที่คิด ตั้งใจที่จะทำก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่ เพราะช่วงนี้คุณมีโอกาสได้โชคลาภ ได้โชคลาภทางฝัน หรือได้โชคลาภจากนิมิตหรือความฝันนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือจะมีดวงผู้หญิงนะคะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณ หรือคุณกำลังคิดถึงใครอยู่ แสดงว่าคนคนนั้นก็คิดถึงคุณอยู่เช่นเดียวกันนะคะ คนวันจันทร์ก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคนวันจันทร์ค่ะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ